มาส์กคุณหมอตัวดัง ตอนนี้เข้าโลตัสเรียบร้อยค่ะ ใครผิวพัง ผิวล้า ผิวหมอง คือมีสิทธิ์รอดหมด เพราะนี่เป็นมาส์กเจลลี่วีแกน ไม่ทดลองกับสัตว์แถมแผ่นมาส์กย่อยสลายได้ใน สี่สิบห้า วัน บอกเลย โลก happy ผิวก็ happy ดูความเจลลี่ก่อน คือเด้งมาก แบบนี้แหละที่มันแนบหน้า เกาะผิวดีเวอร์ผลักสารบำรุงได้ลึกแบบไม่เหนอะเสร็จคือผิวดีขึ้นทันตา แต่งหน้าก็ดีขึ้น ผิวสวยแบบเสกได้ของจริง ถ้าเป็นสิวต้องตัวนี้ Acne Solution มี Microbiome Mix ช่วย balance ผิว แอล เอช เอ บวก พี เอช เอ ผลัดผิวอ่อนโยน สี่ สารสกัดจากพืชช่วยคุมมัน แล้วก็มีไนอาซินามาย สองเปอร์เซ็นต์ช่วยลดรอยสิวให้จางลง บอกเลย อ่อนโยนสุดใช้ได้แม้ผิวงอแง แพ้ง่าย หรือใครผิวหมอง เหนื่อยล้า นอนไม่พอ White Booster ตอบโจทย์ มีไนอาซินามาย ห้าเปอร์เซ็นต์พร้อมกับมี arbutin และ tranexamic acid ช่วยดันผิวให้ดูสว่างขึ้นแบบไม่แสบ ไม่กัดหน้า แถมมีโซเดียมไฮยาลูโรเนตเติมน้ำให้ผิวดูอิ่ม จนแต่งหน้าไม่เป็นขุย เป็นตัวช่วยดูแลปัญหาผิวหมองคล้ำอย่างอ่อนโยน ความรู้สึกหลังใช้คือผิวมันนิ่มขึ้นทันที ฉ่ำแบบสุขภาพดี ไม่ใช่ฉ่ำมัน ให้ feel หน้าพักผ่อนมา สิบ ชั่วโมง อย่างเงี้ยรักเลย ตอนนี้เข้าโลตัสแล้วนะ ของมันต้องโดนจริง ๆ แล้วอย่าลืมกดติดตามช่องโลตัสกันไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดของใหม่ป้ายยาอีก